ที่นอนยางพาราแท้ ความหนา 6 นิ้ว Good Bear Latex
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่นอน Good Bear Latex นะครับที่นอนยางพาราแท้ ข้างๆผมเนี่ยคือที่นอนขนาด 6 ฟุต 6 นิ้วนะครับตัวหนาของเรา เดี๋ยวเรามาดูว่าแพ็กเกจเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเวลากางออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหน ขั้นแรกนะครับเราต้องคลี่มันออกมาก่อนนะครับโดยการที่เราต้องตัดตัวเทปที่พันมันอยู่นะครับแล้วเราจะคลี่สินค้าออกมานะครับ คราวนี้เราได้เอาที่นอนนะครับมาปูทับตัวเดิมเรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่ามันมีพลาสติกหุ้มอยู่ชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกตรงนี้ออกนะแล้วเดี๋ยวที่นอนมันจะค่อยๆฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับจนแบบกลายเป็นแบบพองสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่นอนนะครับก็พร้อมใช้งานแล้วนะจะเห็นว่ามันฟูนะครับขึ้นมาจากกล่องเล็กๆเนี่ยเอามาเป็นที่นอนขนาดมาตรฐานนะครับก็เดี๋ยวไปลองนอนกันนะครับว่าจะสบายขนาดไหนขอบคุณครับ